สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ร่วมกับทีม Idea Trade บริษัทหลักทรัพย์พายก็ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่ Journey Money รายการที่จะให้ความรู้ทางด้านการลงทุนให้กับพวกเราทุกๆคนเลยนะ เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์เวลาประมาณ 5 โมงเย็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ ยกเว้นกด unsubscribe แล้วก็กด unlike ถ้าใครทำแบบนั้นก็ขออวยพรให้พอร์ตแดงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ พูดเล่นนะครับอ่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าหุ้นขึ้น volume เข้านะครับ อ่ะวันนี้ก็ เป็น part ที่ 3 แล้วนะ เป็นการวิเคราะห์ความผิดปกติ ซึ่งผมแอบมีจุดสักนิดหนึ่งนะ เหมือนเดิม ไม่อยากจะทำให้คลิปยาวนะ เพราะว่าการโมเมนต์ของผมทำให้คลิปยาวเสมอเลย เพราะนั้นผมจะพยายามทำให้มันกระชับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะ วิเคราะห์ volume ที่ผมได้พูดขึ้นมาเนี่ยไอเกี่ยวกับเรื่องหุ้นขึ้น volume เข้าเนี่ยมันคือการวิเคราะห์ volume ประกอบไปด้วย 3 ประเภทด้วยกันนะ ก็คือปริมาณการสะสมและก็ความผิดปกติ นะครับ ซึ่ง ใน part แรกผมพูดไปถึงปริมาณการซื้อขายไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะจะเป็นการเน้น day trade และพวกเราต้องเฝ้าหน้าจอ ผมพูดถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์ buy กับเปอร์เซ็นต์ sell volume แล้วก็ trigger กับ bid offer ไปตามดูได้นะครับใน part แรก ซึ่งค่อนข้างยาวนะ ครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ฝากไปดูด้วยนะครับ แล้วใน part ที่2เนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์การสะสม ของ volume นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเน้นเก็งกำไรจากส่วนต่างราคา นะตั้งแต่ 1-2 สัปดาห์ขึ้นไป บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นปีนะ ข้อดีไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนะทำการบ้านหลังตลาดปิดก็ได้นะครับ ซึ่ง indicator ที่ผมจะแนะนำตอนนั้นนะก็คือ NVDR ซึ่ง อันเนี้ยเหมาะกับหุ้นใหญ่ หุ้นที่มีสภาพคล่องสม่ำเสมอ หุ้นในเซ็ต50เซ็ต100นะครับ ระยะเวลาก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะก็เป็นเดือนนะ เพราะว่า อันเนี้ยก็เป็นหุ้นใหญ่อ่ะ การเคลื่อนตัวของราคามันก็อาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าใครเป็นสายซิ่งเนี่ย ก็แนะนำ On Balance Volume แล้วก็ Price Volume Trend นะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ อันนี้เป็นสายซิ่งกันสักนิดหนึ่งนะ ก็ ไปดูได้ใน part ที่ 2.2 นะ อันนี้นะ ใครสายซิ่งนะ 2.2 นะ ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึง การวิเคราะห์ volume ในหัวข้อที่ 3 แล้วนะ ก็คือ ความผิดปกตินะครับ ซึ่งความผิดปกติเนี้ยก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน โอ้ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง volume เทียบกับค่าเฉลี่ย เป็นหลักนะ อันนี้นะ แล้วอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ volume rate of change ซึ่งเป็นการดูความผิดปกติของ volume โดยใช้ indicator ที่ชื่อว่า volume rate of change อันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ 3.2 นะครับ วันนี้เน้นไปที่ volume เทียบกับค่าเฉลี่ยในรอบ ระยะเวลาที่ผ่านมานะ แล้วระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเท่าไหร่ ต้อง อธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าไอ้ระยะเวลาที่ผ่านมาของผมเนี่ย ก็คือในรอบ 5 วันทำการที่ผ่านมา เนื่องจากผมเนี่ยเป็นนักเก็งกำไรระยะกลางนะ กลางในที่นี้ของผมเนี่ยเลยใช้กราฟ day เป็นหลักกราฟ day นะ ผมไม่เคยใช้กราฟ รายนาทีนะ จะบอกว่าอันเนี้ย ส่วนตัวเลยนะ เป็นการเล่นสั้น <laughs> เล่นสั้นเลยอะ แต่บางคนบอกว่า เฮ้ย เล่นสั้นของฉันเนี่ยก็คือ day trade ข้ามวันเนี่ยคือยาวแล้ว ถือไม่ได้ รอไม่ได้ แต่การเล่นสั้นของผมเนี่ยคือถือข้ามวัน 1 ถึง 1 สัปดาห์ หรือบางครั้งเนี่ยวิธีนี้นะ 1 เดือนขึ้นไปเลยนะ อันเนี้ยจะบอกว่าเล่นสั้นมะ เพราะว่าระยะกลางของผมเนี่ยมันคือ 1 เดือนขึ้นไปไง definition ของแต่ละคน ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะ อันนี้ของผมเล่นสั้นแล้วนะ ผมก็เลยใช้กราฟ day เป็นหลักนะครับ กราฟ day เป็นหลักนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ก็ใครเล่นสั้นมากๆเป็นสาย Day Trade ก็แนะนำให้กลับไปดูไอ้คลิปแรกนะครับ ก็คือ ใน part แรกปริมาณการซื้อขายนะ มีเทคนิคอยู่นะ อ่ะ ซึ่งไอ้วิธีของผมเนี่ย ผมก็เลย ดูอะไรดู volume เทียบกับ ค่าเฉลี่ย ในรอบ ระยะเวลา 5 วันทำการที่ผ่านมา ผมเลยใส่ indicator ที่ชื่อว่า Simple Moving Average ธรรมดาธรรมดาเลยนะ ซ้อนเข้าไปใน volume นะ ให้ดูว่า เฮ้ย ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย volume เพิ่มมากขึ้นผิดปกติ ในรอบระยะเวลา 5 วันที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย เราก็จะมาสนใจในหุ้นตัวนั้นๆ แล้วมีคนถามครับว่า แล้วแบบนี้เราต้อง ลากหุ้นทุกตัวเข้ามาไหม ผมบอกไม่ต้องนะ ผมจะมีฟังก์ชันที่จะมาแนะนำให้กับพวกเรา โดยการกด F6 F6 ในโปรแกรม eFin Stock Pickup นะ หรือเลือก Template ทางด้านซ้ายมือนะ เดี๋ยวนี้โอ้สวยงามนะ เป็น beta version อยู่นะ ก็คือ 7.4 นะ อันนี้หน้าตาสวยงามสวยหรูนะ เราเลือกที่ all template นะ แล้วก็ compare average volume 5 เห็นไหมมีวงเล็บ F6 เราสามารถกด F6 ได้เลยนะ แต่ ผมอาจจะไม่ได้ใช้ template ของเขานะ เรามา mix template ของเราเอง เราก็แบบ ไม่อยาก พึ่งคนอื่นนะ เราก็ เลือกนี่นะ ranking เลือก set compare average volume 5 เลือก vertical หรือ horizontal ก็ได้แต่ในที่นี้ผมเลือก vertical นะ หน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ หน้าตาจะออกเป็นอย่างนี้ ไอ้ฟังก์ชันตัวนี้มันจะ list หุ้นที่มีความผิดปกติของ volume เนี่ย ในรอบ 5 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย 30 ตัวนะ 30 ตัวขึ้นมา limit แค่ 30 ตัวเท่านั้นนะ ใครเปิด แล้วอยากจะดูมากกว่านั้น ไม่มีฮะ ไม่มีนะ ไม่มี นะครับ แล้ว default ของเขาเนี่ย ไม่ตั้งอะไรมากไปกว่า average value เนี่ย เท่ากับ 10 นะ แล้วที่เหลือ blank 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 อันเนี้ยเราต้องตั้งค่ากันสักนิดนึง วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับ ไม่งั้นมันจะเห็นอะไร หุ้นแดง หรือหุ้นเหลือง แล้วก็หุ้นเขียวเนี่ย ปะปนสเปะสปะมั่วกันไปหมด ถ้าเราทะเลอะทะล่าเข้าไปในหุ้น ที่เป็นหุ้นแดงอย่างนี้นะ หุ้นแดงแบบนี้แล้วแปลว่าอะไรครับ หุ้นแดงในที่นี้ หุ้นลงที่มี volume มากขึ้นผิดปกตินะอันนี้ไม่ดีนะ เราอย่าเข้าไปนะ เราต้องมาตั้งค่ากันสักนิดนึง โดยการตั้งค่าเนี่ย average นะ average ตรงเนี้ยผมตั้งไว้ที่ 5 นะ 5 ก็คือ 5 ล้านบาทขึ้นไปนะ average value นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ compare ผมตั้งไว้ที่ 100% ก็คือมี volume มากกว่าปกติเนี่ย เท่าตัวนะครับ 100% ขึ้นไป เปอร์เซ็นต์ buy volume เปอร์เซ็นต์ buy volume ตั้งไว้ที่ 45% ตั้งไว้ที่ 45% เนี่ย ทำไมเป็นอย่างนั้นก็คือขอให้มี volume ซื้อก็คือมีคนยินดีขวาเนี่ยเกิน 45% ขึ้นไปเนี่ย จะดีนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ change เนี่ย ให้มากกว่าหรือเท่ากับ 0.1 ก็พอคือขอให้เห็นแต่หุ้นเขียวนะ ไอ้ส่วนของเปอร์เซ็นต์ buy volume เนี่ยขายของนิดนึงนะ ย้อนกลับไปดูในคลิป ปริมาณการซื้อขายได้นะ เรื่องของเปอร์เซ็นต์ buy กับเปอร์เซ็นต์ sell volume นะ ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ หรือใครอยากจะตั้งให้เปอร์เซ็นต์ buy volume เยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ปรับไปที่ 51% ก็ได้ แต่ตัวหุ้นมันก็จะน้อยลง นะครับ แล้วฟังก์ชันตัวนี้มันสามารถกดดูย้อนหลังไปได้ ถึง 4 วันด้วยกันนะ ย้อนหลังไปได้ 4 วันนะครับ อ่ะ อันนี้ ก็อยากจะแนะนำให้เราใช้ฟังก์ชันนี้ ไปนะครับ ซึ่ง ไอ้คำว่า volume ผิดปกติ อันนี้เนี่ย มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าอย่างนี้ครับ หมายความว่าไอ้ตัว ฟังก์ชันเนี้ยมันจะจับ แบบนี้ครับว่าเมื่อไหร่ที่ volume ตัวนี้ มันมากกว่าค่าเฉลี่ย ไอ้ที่ผมบอกว่า 100% ไอ้เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้มันเท่ากับ100% หรือ 1 เท่าของเมื่อวานเนี่ยก็คือเท่ากับเมื่อวานนั่นเองคำว่า 100% เท่ากับเมื่อวานเนี่ย มัน เท่าไหม แล้วมันมากกว่าไหม มันมากกว่า ค่าเฉลี่ยในรอบ 5 วันทำการที่ผ่านมาไหม ซึ่ง ไอ้วิธีนี้นะ อย่างที่บอกครับผมต้องควบคู่ไปกับ หุ้นที่อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือใช้กับทฤษฎีเบรกก็ได้ นะครับ กลับไปดูใน prologue กลับไปดูใน prologue ว่าหุ้นขึ้น volume เข้าเนี่ยในความหมายของผมเนี่ยคืออะไรแต่ พอ อย่างอยากจะบอกว่าไอ้หุ้นที่ขึ้นแล้วมี volume เข้าผิดปกติเนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ย อันเนี้ยแค่2อาทิตย์นะจากตรงนี้นะเมื่อกี้นะ break high นะครับ ถ้าผมเข้าซื้อที่ 9.2 ที่ break high นะ ราคาปรับขึ้นอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นไปนะขึ้น ไปแป๊บหนึ่งแล้วอาจจะมีการพักตัวแบบนี้นะ อันเนี้ย แค่2อาทิตย์เพิ่มขึ้นจาก 9.2 ที่เป็นสัญญาณซื้อของผมเนี่ยไปที่ 11.1 เพิ่มขึ้น 1.9 บาท คิดเป็น 20% ภายในระยะเวลา 2 อาทิตย์ เหมือนเดิมครับถามว่าโอเคไหมส่วนตัวโอเคนะครับถามว่าส่วนตัวโอเคไหมโอเค 20% ภายในระยะเวลา 2 อาทิตย์นะ เนี่ยก็คือการเล่นสั้นของผมนะครับอย่างที่บอกผมไม่ใช่นักเดย์เทรดนะฮะผมไม่อยาก เฝ้าหน้าจอผมก็เลยใช้วิธีนี้นะอาจจะทำกำไร เทียบกับนักเดย์เทรดแบบที่เขาแบบได้วันละ 5% 20% อะไรไม่ได้แต่แบบเนี้ยเรา ใช้ชีวิตแล้วก็ ทำการบ้านแค่ช่วงเวลาที่ตลาดปิดหรือใครอยากจะทำ การบ้านระหว่างวันก็เป็นไปได้นะก็ทำได้เพราะว่าฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ เรียลไทม์พอสมควรนะครับ อ่ะให้ดูหุ้นอีกตัวหนึ่งแบบนี้นะ หุ้นตัวนั้นน่ะติดCompare Average Volume 5 นะ วันแรกเลยก็คือประมาณนี้นะ อยู่ที่ราคาปิดนะวันนั้นอยู่ที่ 19.80 บาท นะ เวลาผ่านไปแค่วันเดียว ปรับตัวเพิ่มขึ้น นะ จาก 19.80 บาทเป็น 23.7 23.7 เพิ่มขึ้น 3.9 บาทคิดเป็นเกือบ 20% เอาเป๊ะๆก็คือ 19.7% นะครับ ซึ่ง วันนั้นนะระหว่างวันไอ้วันที่มันขึ้นแบบเนี้ย ขออนุญาตนินทานิดนึงนะ ก็มีนักลงทุนถามเข้ามาว่า มีข่าวหรือปัจจัยอะไร ที่ทำให้วิ่งแรง ส่วนตัวต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ การเทรดหุ้นของผมเนี่ย ผมไม่สนใจปัจจัยหรือข่าว เพราะว่า ข่าวกับปัจจัยอ่ะ เดี๋ยวมันจะตามมา เราเห็นอะไรก่อน เราเห็นอย่างนี้ เราเห็นว่าวันนี้ หุ้นขึ้น วอลุ่มเข้าแบบมี ความผิดปกติถูกไหม คำถาม ไม่ใช่ข่าว ไม่ใช่ปัจจัย คำถาม ที่ผมอยากจะให้พวกเราถามคือ เราจะเข้าไหม เราจะเข้าไหม สัญญาณซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ Stop Loss อยู่ที่เท่าไหร่ Target Price อยู่ที่เท่าไหร่ กำไรคุ้มความเสี่ยงไหม ไม่ถามปัจจัยหรือข่าวสารใดๆเลย นะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องของ Risk Reward Ratio เรื่องของกำไรคุ้มความเสี่ยงไปดูย้อนหลังได้นะ ผมไม่พูดซ้ำนะ อ่ะ ฝากตรงนี้นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ถามถึงเรื่องมีข่าวหรืออะไร ถามอย่างเดียวครับ เข้าไหม แล้วเอาไหม 20% แค่นั้นเอง จะดีกว่าไหมที่เราจะเลือกหุ้นก่อนที่ข่าวจะออก นะ ไม่ต้องตามหาสาเหตุหรอก ตามหาแค่ว่าหุ้นตัวนั้นน่ะมีวอลุ่มผิดปกติ แล้วเราจะเข้าไหม จะดีกว่า นี่ก็ฝากไว้นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมได้พูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ความผิดปกติโดยอาศัยวอลุ่มเทียบกับค่าเฉลี่ยในรอบ 5 วันทำการที่ผ่านมา ซึ่งเน้นเก็งกำไรระยะ สั้น <laughs> ระยะสั้นของผมคือ 1 สัปดาห์ขึ้นไป บางครั้งฟลุกนิดๆก็อาจจะเป็นแบบพรุ่งนี้ขึ้นได้เลย พรุ่งนี้ขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะ ระยะหวังผลจริงก็คือ 1 สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะครับ ก็ ฝากไว้ ให้พวกเราลองไปใช้ดูนะกับไอ้ Compare Average Volume 5 แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น Indicator ของ สายซิ่งอีกแล้วนะ กับหุ้นที่มีสภาพคล่อง ไม่สม่ำเสมอกับ VROC ติดตามกันได้ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ